คัมภีร์ของ Sri Lanka มักเริ่มต้นด้วยเรื่องราวการเสด็จมาเกาะลังกาของพระพุทธเจ้า เพื่อขจัดปัดเป่าภัยพิบัติบ้าง เพื่อมาห้ามศึกระหว่างพี่น้องบ้าง หรือว่าเพื่อมาปราบพวกมิจฉาทิฏฐิบ้าง คำถามคือ ทำไมพระพุทธเจ้าจึงเสด็จมาเกาะลังกา ทรงมีพุทธประสงค์บำเพ็ญโลกัตถจริยาหรือสงเคราะห์ชาวโลกหรือไม่ หรือว่าทรงบำเพ็ญญาตัตถจริยาหรือสงเคราะห์พระประยุรญาติ ซึ่งจะก่อร่างสร้างอาณาจักรสิงหลในอนาคตการภายหน้า เรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเสด็จเกาะลังกา มีบันทึกไว้ในวรรณกรรมภาษาบาลีของ Sri Lanka สามเล่ม ได้แก่คัมภีร์ทีปวงศ์ คัมภีร์สมันตปสถิกา และคัมภีร์มหาวงศ์ หลักฐานเก่าสุดปรากฏเห็นในคัมภีร์ทีปวงศ์ซึ่งแต่งขึ้นประมาณพุทธศักราชที่ เก้าถึงสิบ ถัดมาเป็นคัมภีร์สมันตปสถิกา ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบ และสุดท้ายเป็นคัมภีร์มหาวงศ์ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด คัมภีร์ทั้งสามเล่มพรรณนาเหมือนกันว่า พระพุทธเจ้าเสด็จลังกาสามครั้งกล่าวคือ ครั้งแรก หลังจากตรัสรู้แล้วห้าเดือน เสด็จมาปราบพวกยักษ์บริเวณมหิยังคณะ ครั้งที่สองหลังจากตรัสรู้แล้วห้าปี เพื่อมาปราบพวกนาคบริเวณเมืองจับหน้า และครั้งที่สามหลังจากตรัสรู้แล้วแปดปี เพื่อโปรดพวกนาคบริเวณเมืองกัลยาณี คำถามคือทำไมพระพุทธเจ้าจึงเสด็จมาเกาะลังกา หากตรวจสอบเนื้อหาจากคัมภีร์ทั้งสามเล่มเบื้องต้น จะได้คำตอบเป็นไปในทิศทางเดียวกันคือ หนึ่ง เพราะเกาะลังกาอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร เหมาะสำหรับเป็นที่อยู่ของพวกมนุษย์ สอง พระพุทธเจ้าในอดีตเคยเสด็จมาโปรด พวกมนุษย์บนเกาะแห่งนี้ และสาม ศาสนาของพระสมณโคดมพุทธเจ้า จักรุ่งเรืองมั่นคงแพร่หลาย เฉพาะคัมภีร์มหาวงศ์ระบุว่า สมัยแรกสร้างอาณาจักรสิงหลนั้น มีเชื้อพระวงศ์ศากยะสายหนึ่ง เดินทางมาตั้งหลักปักฐานรอบเกาะลังกา พร้อมแต่งงานเกี่ยวดองกันเรื่อยมา เชื้อพระวงศ์ศากยะเหล่านี้เอง ปกครองเกาะลังกาเรื่อยมา จนถึงสมัยพระเจ้าเทวนัมปิยติสสะ ผู้เป็นสหายกับพระเจ้าอโศกมหาราชแห่งอินเดีย เนื้อหาดังกล่าวสอดคล้องกับคัมภีร์มหาโพธิวังสะ ซึ่งชี้ชัดว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาเกาะลังกา เพราะต้องการสงเคราะห์พระประยุรญาติด้วยเหตุผลสองทาง หนึ่งนั้นเป็นเหตุผลทางการเมือง กล่าวคือเป็นการเปิดทางให้พระประยุรญาติสามารถสร้างบ้านแปลงเมืองได้อย่างง่ายดาย และอีกหนึ่งนั้นเป็นเหตุผลทางศาสนา กล่าวคือเป็นการปูทางให้พระมินทเถระและคณะ ซึ่งเป็นพระสมณทูตจากอินเดียสามารถประดิษฐานพระพุทธศาสนาได้อย่างมั่นคงถาวร นักวิชาการสมัยใหม่ดังเช่น อี ดับเบิลยู อธิการัม และ จี พี มาลาลาเซเกลา ได้แสดงความเห็นว่า ความเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเสด็จเกาะลังกาน่าจะเกิดขึ้น หลังจากพระมินทเถระและคณะเดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาบนเกาะลังกาแล้วไม่นาน โดยเฉพาะหลังจากมีการรวบรวมประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาเรียบร้อยแล้ว ความคิดเช่นนี้ถือว่าสมเหตุสมผล เพราะการแสดงหลักธรรมชั้นสูงนั้น ย่อมสามารถผูกใจได้เฉพาะผู้มากด้วยปัญญา แต่การจะปลูกศรัทธาผู้มีปัญญาน้อยต้องดึงพระพุทธเจ้าให้เข้ามาใกล้ตัว จึงไม่แปลกที่จะเห็นลักษณะเช่นเดียวกันนี้อีกหลายครั้ง ยกตัวอย่างเช่นการสร้างเจดีย์ การปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ หรือแม้แต่การอ้างพุทธพยากรณ์ สันนิษฐานว่าความเชื่อเช่นนี้น่าจะก่อเกิดพัฒนาการเรื่อยมา เห็นได้จากคัมภีร์ทีปวงศ์อ้างถึงสถานที่พุทธเจ้าประทับนิโรธสมาบัติบนเกาะลังกาเพียงสี่แห่ง คัมภีร์สมันตปาสิทธิกาอ้างว่ามีแปดแห่ง ส่วนคัมภีร์มหาวงศ์อ้างว่ามีสิบหกแห่ง จึงเชื่อได้ว่าคติความเชื่อเช่นนี้เป็นหนึ่งในกระบวนการสร้างความเป็นพุทธ อาจจะเริ่มต้นจากพระสมณทูตอินเดียยุคแรกโดยการนำของพระมินทเถระ และพระบุรพาจารย์ชั้นลูกศิษย์พากันขยายความต่อมา